มาพี่น้องมา น้ำยาไก่บ้านเฮ็ดเองครับพี่น้อง ไก่บ้านแท้ๆ เฮ็ดเองสูตรเข้มข้นเลยครับ น้ำยาไก่บ้าน ผักกะหล่ำ กะหล่ำ ผักสะระแหน่ ถั่ว นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวปุ้น ป๊าด ข้อยสิกินจั่งใดล่ะพี่น้อง เบิ่งกันนะครับ ข้อยลองซดเบิ่งกันนะ แซ่บแน่นอน ผมเฮ็ดครับพี่น้อง เอาส้อมมากันนะ ส้อมกันนะ ติดปากไกล มาครับมา หอมกระชาย หอมใบมะกรูดพี่น้อง รสชาติแซ่บๆ มากเลยพี่น้อง ป๊าด คุณน่ะกระชายผม แซ่บมากๆ เลยพี่น้อง ไก่กับไก่บ้านพี่น้อง เฮ็ดเองครบเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย เข้มข้นได้ที่แล้ว คันเดี๋ยวมือหยุมก็จั่งใดบุพี่น้อง บ่ต้องหยุมดอก เอาสิ เอา ไปซั่นแล้ว หอมๆ เลยครับพี่น้อง เป็นตอนผักกะหล่ำ เชื่อมบ่ อ้าว อย่าให้เอามือหยุมเอาเถอะเว้ยเนาะ เห็นว่ากระไร เพี้ย แซ่บไปให้เลยครับพี่น้อง น้ำยาหัวกระชายก็หอม ใบมะกรูดก็หอม เครื่องเทศก็ครบพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้น สไตล์อีสานบ้านนา น้ำยาไก่บ้านพี่น้อง แต่ว่าสิกินทรงใดเอา สะระแหน่ต้นนี้นะ หัวกระชาย ข้าวปุ้นอีสานบ้านนา คุณน่ะ เพิ่งผักตัว สิหัวอีกจักสองจาน จานแรก ว่านี่ก็มีกัดใส่กันอีก เอ้า แซ่บอีหลีพี่น้อง ยามใดก็แซ่บคือเก่า ข้าวปุ้นอยู่ ขอโทษหลายๆ เอ้า มาแซ่บแบบพี่น้อง ว้า ลูกโดดก็มีเหรอเนี่ย เอา มาครับมา ขออนุญาตกินคำสุดท้ายครับมื้อนี้ โอ้ย กินจานที่สองอยู่แซ่บหลาย ครบเครื่องมากเลย ข้าวปุ้นน้ำยาไก่บ้าน ผักกะหลาย เครื่องเทศกะหลาย หอม แซ่บ